หลังจากเบิ่งควายแล้วก็ มาเบิ่งงัวตัวครับพี่น้องบัดนี้ อยู่ใกล้ๆกันนี่ครับ พ่อตาเพิ่นว่าเพิ่นอยากแบ่งออกจากสองโคมว่าซั่น มันหลายนะครับเบิ่งอาณาจักรของเพิ่นครับ เนื้อที่ก็บ่แม่นธรรมดาครับพี่น้อง20กว่าไร่ นี่ก็ได้งัวก็สิเป็น บ่แม่นงัวแดงดอกงัวเหลือง นะครับพี่น้อง พ่อเติงเพิ่นพามาเบิ่งของอ้ายเพิ่นว่าซั่นนะครับ เพิ่นก็ปลูกหญ้าไว้นำเด้พี่น้องเอ้ย นี่คือระบบจัดการ มีความพร้อมนะครับบ่ว่าสิเป็นทั้งด้านหญ้าก็ดีทั้ง หม่องปล่อยก็ดี ของผมเราบ่มีหยัง เลี้ยงไปนำหิมทางสองหนุ่มนั่นก็ได้ นะครับบ่มีพื้นที่คือเพิ่น ก็คอยเฮ็ดไปนะครับ เบิ่งไป เป็นงัวบราห์มันชาโรเล่ นะครับ โอ้ดอกผักกระแยง หอม ใส่แกงหน่อไม้คือสิแซ่บอยู่ครับ พื้นที่หน้าแล้ง เดี๋ยวนี้ก็ เริ่มพฤศจิกาแล้วก็ เริ่มส่งก็ ลมเย็นว่อยๆนะครับมื้อนี้คล้ายคือฝนสิตกค่ำเข้า นะครับช่วงเกี่ยวข้าวพอดี นะครับ ลมเย็นว่อยๆนะครับมื้อนี้บรรยากาศ เป็นงัว จักเพิ่นสิแบ่งโคมใด นะครับ มาเบิ่งราคานำเพิ่นนี่ ออกลูกใหม่ก็มี ก็จะได้ สองมื้อนี่ละมั้ง บักเลมโบ้มันยืดจังซี่หรอบ่
โอ้ยแล้วพวกมันแหกเลยเด้เอาไปเด้ ไปสวนหญ้าได้ล่ะเด้
บ่ตายแล้วบัดนี้
บ่ตาย กินนมคู่มือให้อยู่
อ้าวเราไปสมจังไดคือออกหูยาวจังซี่สมบาสิบ่
แม่นตัวใดผู้แม่มันขายแล้วมันบ้ามันมีตัวหนึงอยู่ตัวใดล่ะ
มันก็สิแม่มันก็สิอยู่นี่ล่ะ อันนี้มันเป็นชาโลเล่มันเป็นตัวแม่เบิด
เออแลมโบ้ว่าปั๊บเลยเหรอเฮ้ย
เออ แลมโบ้แลมโบ้วะ
พ่อแม่โลดเด่นแหละ
เออ
เออมันจะคิวมึงอยู่เนาะว่ะ
รอดตายแล้วแก
รอดแล้ว ที่ห้าเนี่ยเขาจะไปตีสเปรย์สั่นมันแดง
สเปรย์ขวดละ45 บาท
สเปรย์สีดรถนะ พ่น
บ่พ่นสีเนี่ยเอามาสีดฉีด
กันนั่นละ
หนอนมันสิไตออกเลย
สเปรย์สีหยังกะยามันเนาะ
เอ้ยแต่ขนาดเขาสิอันเขาพ่นเขายังขิวแท้
เออ มันบ่มันเลี้ยวกับมันบ่ไปหยังมันบ่
บ่เป็นหยัง
เลี้ยถึงอยู่ได้เลี้ยหีมัน
ก็ย้อน ถึงกะยามันบ่เป็นหยัง
ตัวใดนี่
ปีเครื่องละ
ตัวใดโคมไหนกันไป โคมกินนมอยู่บ่
บ่โง่หน่อยมันขาย
ตัวใดสองนี่ไง ได้ลูกมัน
ขาว
เขาเล่นี่
ก็แม่นั่น สองโคม ถึงว่าสองโคม
อาจารย์มันออกมาบ่
ยักษ์บ่เห็นคนมันเห็น
นี่วัน เขาเพิ่งว่าไปย้อนวันว่าขาเอาเครื่องนี่แหละแพ้ว่าแค่เครื่องไม่เป็นเครื่องขาเอาเครื่องนี่เลย
ว่ามาหาคนแล้ว
คมได้ล่ะตา
อีนี่กับอีนี่ลูกมัน้
โอ
อีนั่นกับลูกนั่นลูก
โอ้สุกลุ่มลูกเล่
ลูกเล่
เอ้ย
ลูกเล่
เบิดกับลูกเล่ลูกแม่เบิด
เออลูกแม่เว้ย
ตัวนี้ลูกตัวนี้
เออตัวนี้ลูกตัวนี้
โอ้ ตัวนี้แม่สูงกับ
โคมนี่กับโคมนี่
ลูกแม่สูงคน นั่นลูกเล่
เอ้าอันนี้ยังบ่ทันเซานมอยู่
บ่ได้ปีกว่าห้องสองปี
โอ้ย
มันได้สมบ่แม่มัน
บ่
โอ้ยมันก็แม่นแล้ว
แต่ว่าคนจักบาทล่ะ
จากแล้วบ่ทำมันบ่
บ่แล้วเพิ่นว่าให้เท่าใดเพิ่นว่าซั่นเพิ่นบ่ได้เห็นหัวเลยบ่ว่าแล้ว
เลยบ่ว่าเลยสิ
มันได้ว่าแล้วเพราะว่าลองคมเบิ่ง
มันแบบผอมเนาะแม่มันเนาะ
แม่จอยดวงกินนม
ลูกน้มเลยเนาะ
ผอมผอมผอม
อยู่บ่อยู่บ่ลูกมัน
เออ
เออละ
แม่กับลูกบ่คือกันจักเม็ด
สมมันคนหลานสมคนละพัน
1,000เลยลูกมันนี่
เอาคือเป็นจังซี่
ตัวนั้น 500เด้อ
แม่น
นั่นผมว่าสิว่าอยู่สู่500บ่ได้ผมว่าสิว่าจังซี่เมื่อกี้นี่
ตัวได้ 500ตัวน่ะ
เออ
โต500ดีกว่า2,000
สม1,000เนี่ย นี่500อ่ะมันเป็นจังไดคือเป็นซั่นจังวะ
เออ
เขาก็สิว่าเจ้าบาทเนาะประจันเนาะ
เห็นแล้ว มันอยู่ทางนั้นวันอยู่บ่เนี่ย
บางออกมาที่เพิ่นวันนั่นแหล้วทำพอได้เข้าไปอยู่จัก
บ่ เบิ่งคุ้ยแล้วบ่
เบิ่งล่ะครับ
เบิ่งล่ะมัน ไปบ่ได้มันสูงโพด
ลูกมันก็บ่แม่นโตหมื่น นี่แหละปัญหามัน
ที่สู
เพราะงั้นไปทางโน้นด่วนทางนั้นบ่วางให้ดู
เอา
เบิ่งคุ้ยอยู่
ลุ้นกันไป
อืม
เจ้าเบิ่งคุ้ย
ลุ้นกันไปสักก่อนครับ
เจ้าเบิ่งคุ้ยอยู่
สอบถามราคาเพิ่นไป ดู
เอาเบิ่งเขาจงไปถามไปใหญ่พุ่นแล้วเขาขอจักนี่จักเพิ่นสุ
โคมของน้อยมันว่าอยู่ว่ามันได้สองอัน
บ่ ตัวนี้ตั้งแต่ จอนเพิ่นมันนึงหันเพิ่นเจ้าอยู่แต่กี้มันอ้วนแม่ปานนี้คนมันน้อย
จอยกว่านี้แก่มาทีแรก
มันจอยแล้ว มันกิน
ตรงแก่มา
มันกินขี้แห่อยู่หั่น
กินนี่
มันคงสวยมันแล้วแต่มันก็
โอ้นี่กินยาดีขนาด
นี่ยานี้มันจ้อยจังเลย
มันแห้งมันอันทั้งมันเป็น งัวแม่ลูกอ่อนเบิดพอ
เป็นไงวันจ้อย
เนาะคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ก่อนเด้อครับ